จากปัญหางูเห่าในพรรค พรรคมีแนวนโยบายชัดเจนหรือยังคะกับการที่จะลงเลือกคัดเลือกคนที่จะลงในครั้งต่อไปค่ะ
ตอบแบบสั้นกลางยาวเลยครับในระยะสั้นเฉพาะหน้าก็มีมาตรการออกมาแล้วนะครับ10มาตรการ สาระสำคัญก็อย่างตัวอย่างเช่นว่าไม่สามารถที่จะใช้ชื่อพรรคในการทำงานได้นะครับ ใช่ครับขอโทษด้วย ว่ามีอยู่10ข้อแต่คงไม่บอกทั้ง10ข้อแต่ว่าอย่างที่บอกว่าโอเคมันเป็นการที่แสดงให้เห็นชัดว่าทางพรรคก็ไม่สนับสนุนการกระทำแบบนี้เขาไม่ชัดเจนกับพรรคพรรคก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเขาเขาจะไม่ได้รับการส่งต่อเป็นว่าที่ผู้สมัครสสในครั้งหน้าแน่นอนนะครับแล้วพรรคก็จะสงวนสิทธิ์แน่นอนว่ามันเป็นสิทธิของพรรคในการที่จะมาลงพื้นที่แบบนี้พร้อมกับสรรหาว่าที่ผู้สมัครคนใหม่ ที่จะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขต6ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วระยะกลางในช่วงนี้ถึงแม้ว่าสสจะหายไปแต่ปัญหาของพี่น้องประชาชนไม่ได้หายไปด้วยถูกไม่ถูก เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคเป็นหน้าที่ของแกนนำพรรคที่จะหน้าที่ของสสบัญชีรายชื่อคนเชียงรายที่จะมาแก้ปัญหาแทน เพราะฉะนั้นถึงแม้ไม่มีสสเขตความต้องการของท่านก็ยังไม่ได้ลดหายไปพวกเราก็ยังจะดูแลความต้องการของพวกท่านอยู่ ส่วนในระยะยาว ผมจะใช้เวลาตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปในการเปิดรับสมัครว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศซึ่งแน่นอนว่าเขตต้นๆก็ต้องเป็นเชียงราย2เขตนี้แน่นอนที่ต้องการจะหาคนที่มาเป็นผู้สมัครที่ทั้งมีความพร้อมทั้งมีความสามารถแล้วก็มีความชัดเจนความมั่นคงในอุดมการณ์ของการเมืองแบบใหม่ของประชาธิปไตยที่เต็มใบ ก็จะเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมาพิสูจน์ตัวเองได้รับการ ผ่านการสัมภาษณ์ผ่านการ ข้อเขียนผ่านการสัมภาษณ์แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ยังต้องมา เข้าหลักสูตรการเมืองของพรรคนะครับหลักสูตรการเมืองของพรรคที่ทดสอบอย่างที่บอกความพร้อมของเขาทักษะในการอภิปรายทักษะในการโต้วาทีรวมถึงอุดมการณ์คิดยังไงกับการกระจายอำนาจคิดยังไงกับการปฏิรูปกองทัพ คิดยังไงเกี่ยวกับทุนผูกขาด เรื่องคิดอะไรกับความเท่าเทียมทางเพศพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการทดสอบต่อเนื่อง ในหลักสูตรนั้นเมื่อเขาผ่านหลักสูตรเมื่อไหร่ เขาก็ยังจะต้องมาทำงานกับผมต่อครับต้อง มา internship กับสสมีพี่เลี้ยงเป็นสสให้เพื่อที่จะสอนเขาแล้วก็ทำงานลงในพื้นที่จริงแล้วก็ทดสอบกันมาตื่นตี 5พร้อมกับสส มานอนกลางดินกินกลางทรายพร้อมกับสสดูซิว่าจะทนได้จริงหรือไม่ก่อนที่จะส่งเป็นผู้แทนของท่านจริงๆที่เป็น ผู้แทนที่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงไม่ว่าจะโดนยั่วยุสักแค่ไหนก็ตาม นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งแค่ส่วนเดียวสำหรับการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของพรรคเรา ซึ่งมันเป็นภาพใหญ่มันจะมีมากกว่านั้นเยอะเมื่อเป็นสสแล้วก็ต้องเทรนเขาต่อเนื่องเราก็ต้องช่วยมีการสนับสนุนเขาต่อเนื่องทำยังไงให้เขาสามารถทำงานของเขาได้เต็มศักยภาพอันนี้เนี่ยอาจจะเป็น 2-3 สิ่งก่อนเข้ามาเป็นสสระหว่างเป็นสส ผ่านไปปีที่1ปีที่2ปีที่3ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมจะเอาความรู้ความสามารถในภาคเอกชนที่มีอยู่เนี่ยมาใช้บริหารของพรรคให้มันชัดเจนมากขึ้น ซึ่งในอดีตอนาคตใหม่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำอย่างนี้เพราะเวลามันน้อยเหลือเกิน แต่ตอนนี้มีเวลา เพราะฉะนั้นก็จะได้คนที่ ได้รับการคัดสรรแล้ว แล้วก็เป็นเพชรจริงๆของคนหน้าตาครับ
แนวโน้มรัฐบาลอาจจะยังอยู่อีกนาน ตอนนี้สสที่เหลือของในพรรคเนี่ยมีการตรวจสอบไหมคะว่าจะเป็นงูเห่าชุด3ชุด4
ก็มีการพูดคุยกันตลอดครับ ไม่ คือต้องตอบอย่างนี้ว่าตอบอย่างนี้ก่อนนะคุณคิดกับผมก่อนว่าไอ้ระบบนิเวศที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย มันทำให้เกิดการฟักไข่ได้ง่ายขึ้น การขับออกกับการลาออก การที่โดนขับออก30 วันก็สามารถหาพรรคใหม่ได้ แต่การที่เขาลาออกพ้นสมาชิก ซึ่งเมื่อคุณเปรียบเทียบรัฐธรรมนูญฉบับนี้กับ 40 กับ 34 กับ 17 เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้ พอระบบนิเวศมันเป็นอย่างนี้คุณก็ต้องเข้าใจว่านี่มันเป็นเรื่องของการเมือง ในอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมดถ้าเราดูภาพใหญ่นะครับ มีการโหวตตรงข้ามพรรคกับตรงข้ามฝ่ายทั้งหมด 78 ครั้ง เป็นของก้าวไกลก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็น่าจะ 8-9 ครั้ง แต่คุณยอมรับไหมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของการเมืองเก่าที่มันมีด้วยกันทุกพรรค แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคใหม่อย่างผมจะไม่ระมัดระวังหรือว่าไม่พูดคุยกันให้มากขึ้น แน่นอนว่าเราก็ต้องมีการพูดคุยกัน มีการ ปรับสารทุกข์สุขดิบกันที่สามารถที่จะประคองพรรคต่อไปได้ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าถึงแม้ว่าเลือดเก่าจะออกไป แต่ผมต้องการที่จะเติมเลือดใหม่ให้เข้ามาอยู่ในพรรคอยู่ตลอดเวลาและให้มีความมั่นคงมากขึ้นครับ
กับกรณีงูเห่าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขอความร่วมมือจากประชาชนที่เป็นคนร่วมโหวตน่ะให้ช่วยกดดันให้เขาลาออกเองไหมคะ
ส่วนตัวแล้วผมตั้งใจที่จะโฟกัสกับเพื่อนสสที่มีอยู่ใช่ครับผมในใจผมก็อยากจะตอบโต้ แต่สำหรับนักการเมืองหรือหัวหน้าพรรคที่ แบกรับความคาดหวังของประชาชนแค่เขตนี้เขตเดียวก็ 20,000 กว่าเสียงเนี่ยผมต้องการที่จะตอบสนอง มากกว่าตอบโต้และตอบสนองก็คือหมายความว่าตอบสนองให้กับสสของคนที่ยังมีอยู่ในตอนนี้ แล้วก็แคร์ถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เคยโหวตให้เรามา แน่นอนว่า ความรู้สึกมันต้องมีอยู่แล้ว แต่ วันนั้นที่พอรู้ปุ๊บผมก็ขีดเส้นตรงหน้าประตูสภา ไอ้ตอนก่อนที่จะขีดเส้นนั่นน่ะผมก็แคร์ผมก็รู้สึก คือหลายคนไม่รู้นะหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับฟ้าผ่าลงมากลางสภาแต่สำหรับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันเฉยๆมันเป็นเรื่องของการเมืองธรรมดาของทุกประเทศที่เขามีกันนะก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรา จะผิดหวังได้สักแป๊บหนึ่งแต่เมื่อผมขีดเส้นไว้ตรงที่ประตูสภาเมื่อไหร่พอผมเดินออกประตูสภาผมก็คิดเริ่มที่จะตอบโต้แล้วก็คิดที่จะตอบสนอง คิดที่จะ respond มากกว่าที่จะ react กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าจะทำยังไงให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมืองยาวๆผมมาเล่นการเมืองผมเล่นยาวๆ เวลารู้สึก ผิดหวังอะไรเนี่ยผมจะไปคิดถึงตอนก่อนที่จะเข้ามาเป็นนักการเมือง แล้วจะไปคิดถึงวันสุดท้ายถ้าวันนี้เป็นวันที่จับไมค์แล้วพูดว่าเนี่ยเป็นวันที่ผมจะ retire จากเป็นนักการเมืองเนี่ยผมจะมานั่งคิดถึงไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ไหมผมว่าผมไม่ว่ะ ผมว่าผมคงจะคิดถึงวันที่กฎหมายชาติพันธุ์หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือกฎหมายสุราก้าวหน้ามันผ่านขึ้นในสภาแล้ววันหนึ่งผมได้มาเป็นรัฐบาลแล้วปลดล็อกที่มันเฮงซวยทั้งหมดของประเทศไทยให้มันเกิดความเท่าเทียมกันความเท่าทันโลกผมว่าผมน่าจะจำเรื่องแบบนั้นมากกว่า พอเป็นอย่างนี้พอผมคิดได้ปุ๊บพอผมขีดเส้นแล้วผมเดินเล่นเส้นนั้นผมก็เลยไม่กลับไปคิดถึงเรื่องอดีตที่มันแก้ไขไม่ได้แล้วก็คิดอยู่กับปัจจุบันอยู่กับคนที่ยังอยู่กับเราแล้วก็คิดถึงไปในอนาคตดีกว่า ก็วิธีคิดผมก็เป็นอย่างนี้
ขออีกคำถามหนึ่งคุณพิธามองว่าอาชีพการเมืองในความคิดคุณพิธาคืออะไร
การเมืองคือใครได้อะไรเมื่อไหร่ คุณลองคิดดีๆนะฮะ การเมืองหรือ politics เนี่ยคือใครได้อะไรเมื่อไหร่รวมถึงประชาชนและรวมถึงสสด้วยสสใครจะได้อะไรเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สรุปได้ภายในประโยคเดียวแต่ความซับซ้อนมันเยอะเหลือเกินในเรื่องของ การแย่งเข้าสู่อำนาจการเข้าสู่คนไหนที่เป็นเจ้านายที่แท้จริงของเราประชาชนที่เป็นเจ้านายที่แท้จริงของเราหรือคนอื่นที่เอาผลประโยชน์มามอบให้เราแล้วบอกเราว่าคุณจะได้อันนี้ ตอนนี้ถ้าคุณทำอย่างนี้ หรือคุณจะได้เข้าสู่อำนาจเป็นรัฐบาลเมื่อคุณแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินให้กับคนเชียงรายและแม่สายอย่างนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันคือนิยามเดียวกันมันขึ้นอยู่กับว่าไอ้คำว่าการเมืองเนี่ยคุณจะ define หรือคุณจะนิยามว่าเป็นยังไงสำหรับผมเนี่ยคิดว่าประชาชน 99% ในโลกในประเทศไทยเนี่ยที่ยังไม่เคยเข้าถึงความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นความเท่าเทียมทางอำนาจความเท่าเทียมทางการเมืองความเท่าเทียมทางสังคมความเท่าเทียมทางการศึกษาและความเท่าเทียมทางเศรษฐกิจเขาควรที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้น ตอนนี้ พี่ไม่รีบมาสักกว่านี้ครับมันจะได้มันกว่านี้เพิ่งมามันเอาตอนสุดท้าย
เราแบบมุมธรรมชาติไหมยืนนะครับถือไมค์ก่อนจะได้เกรง
เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์
ไม่จะได้ไม่เกรง
อ๋อได้ได้ครับได้อยู่ครับแต่ว่าแบตจะหมด
ขอบคุณนะคะแค่นี้พอแล้วค่ะค่ะขอบคุณนะคะ